มีเวลาแต่อยากเบอร์เรเ็วๆบ้าง มาค่ะวันนี้เราจะพาออกกำลังกายแบบ HIIT ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันนะคะและเราก็ชอบมากด้วยเพราะใช้เวลาสั้นๆแต่เบิร์นมากเหมาะกับคนในยุคเรานะคะที่ต้องทําอะไรแข่งกับเวลาและยังต้องดูแลสุขภาพและรูปร่างอีกด้วยคลิปนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะสะดวกมากๆทําไปพร้อมกันได้เลยที่บ้านส่วนสธาณนะทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะและถ้าคุณมือใหม่หรือเจอกันครั้งแรกเราชื่อต้านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของคุณพื้นที่ของคนที่รักตัวเองคุณสามารถทําตามได้ทุกคลิปในช่องนี้แค่รู้จักเลเวลของตัวเองและ เลส์เท่าที่เหมาะสมนะคะกดติดตามพร้อมกระดิ่งรับแจ้งเตือนโปรแกรมเทรนฟรีที่เราจะอัปเดตให้ทุกๆสัปดาห์ได้เลยตอนนี้แล้วไปออกกำลังกายกันค่ะคลิปนี้เราจะเอ็กซ์ไซส์18ช่วงนะคะ20-40วิสลับกับช่วงพัก16ช่วง15วิมีคลิปทางเลือกให้ด้วยนะปรับตามเลเวลของตัวเองได้เลยถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่ท่าบัตคิกส์นะคะยกขาขึ้นสูงเท่าที่ไหวเร็วเท่าที่ต้องการได้เลยค่ะ When they see me pouring some more Oh, oh, think it's empty again Better fill it up before I go Cause I'm loving the feeling it, touch me and being me, See what I see, make them typical Messing around with it, mix it up, go with it With it, flow with it, let it all go Oh lord, think you know what I'm like But you don't, for you lose control ต่อไปเราจะพัก15วีแล้วนะคะระหว่างพักของคลิปนี้เราอยากให้มี movement อยู่ตลอดนะคะเคลื่อนไหวตลอดเลยและให้หายใจเก่งๆตลอดทั้งคลิปเตือนตัวเองเสมอไม่กลั้นหายใจนะคะเราจะต่อกันท่าที่2ด้วย c u r t e s y lunge to front kick นะคะท่าก็บอกอยู่แล้วเนาะเราจะทำ c u r t e s y lunge ลงไปนะคะแล้วก็ขึ้นมาเตะข้างหน้าสลับข้างไปเลยนะคะช้าๆมีสมาธิส่งตัวให้ดี ่านี้เราจะได้ใช้ทั้งขาก,ลลก้นแล้วก็หน้าท้องด้วยนะคะ oh boy, เราจะต่อท่าที่3ด้วยซิสเซอร์จัมป์นะคะกระโดดเป็นกันไกลเลยแลนดิ้งเบาๆนะคะใครไม่พร้อมกระโดดก็ทำตามท่าทางเลือกได้เลยนะ How does เอาละค่ะของจริงมาแล้วต่อไปเราจะทําท่าไฮนี้นะคะถ้าชอบเบิร์นมากต้องทําความรู้จักกับท่านี้ไว้นะหรือจะทําตามท่าทางเลือกก็ได้ค่ะเร็วเท่าที่ต้องการได้เลยหลังตรงหน้าตรงไว้หายใจเก่งๆค่ะ อีกนิดเดียวนะคะเราจะพัก15วีแล้ว next จะเป็น step j a c k นะคะทำตามตัวอย่างเลยนะหายใจออกตอนออกแรงหรือตอนยกมือขึ้นค่ะถ้าใครยังเหนื่อยมากๆอยู่ก็หายใจเท่าที่ร่างกายเราต้องการเลยนะคะ They never seen you out Sure, ain't easy for you to let off the rules, cause that's so much fun. Mm. Are you loving the feeling that that's me or are you in it? Don't see what you're saying, but typical. Messing around with it, mix it up okay with it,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  let it go. Don't oh, no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. มาค่ะลงไปด้านล่างบ้างต่อไปเราจะทําท่ากรอเนอร์นะคะเริ่มด้วยท่าไฮแพล n งไปตามตัวอย่างเลยนะท่านี้เราจะได้ทุกส่วนเลยค่ะแขนหน้าท้องขาหลังเซ็กซี่ก็มาทำเท่าที่ไหวหรือจะปรับตามวิดีโอทางเลือกก็ได้ค่ะโอเคมากๆ พักนานหน่อยได้นะคะฟังเสียงร่างกายของตัวเองด้วยนะต่อไปเราจะทำ step mountain climbers ค่ะเริ่มกันด้วย high plank แล้วดึงเท้าเข้ามาแตะนะคะสลับซ้ายขวาไปเลยพยายามดูหลังด้วยนะคะหลังไม่โกงค่ะ Bên nhà ngày a mượn like ngay tại you đi nữa. ะบาดแขนกันนิดนึงค่ะต่อไปเราจะทําท่าทรายแพลงเล็กผูนะคะเริ่มด้วยทรายแพลงแล้วเราจะดึงแขนขาเข้ามาแบบนี้พร้อมหายใจออกนะคะทําต่อไปเลย20วีนะคะแล้วเราจะสลับไปอีกข้าง เตรียมตัวให้พร้อมนะคะฟังเสียงสัญญาณเดี๋ยวเราจะสลับไปอีกข้างนึงแล้วต่อเลยนะใครเซตอัพไ,ได้ก่อนก็เริ่มก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราเซตอัพได้ช้าเราก็จะจบช้าค่ะ แป๊บเดียวเราก็มาครึ่งทางแล้วนะคะครึ่งแรกผ่านมาได้ครึ่งหลังก็ชิลมากค่ะพักสะบัดแขนกันแล้วเราจะต่อด้วยท่า T rotation น,นะคะเริ่มด้วยหายแผลงแล้วสลับมือยกขึ้นไปมองที่มือนะคะหายใจออกสลับซ้ายขวาไปเลย เก่งมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้ได้แค่เราเริ่มเบิร์นมากๆแล้วนะคะสู้ต่อกันอีกหน่อยนะ ต่อไปเราจะทำท่า Cross Mountain Climbers นะคะเข่าเราจะที้ไปทางข้อศอกนะคะท่างง่ายๆบิดองศานิดหน่อยแต่เบิร์นมากๆช้าเร็วปรับได้เลย Yeah, why you mad? Got bad bro. Name hot these streets, Everything mad? a got bro hot no Tabasco so But stuck, bad And I in I'm if think I'm running, Go already little bull, telling It's gonna be a long night Yeah You know I said uh, I said damn it's gonna be a long night Whoa. เราจะทำท่า Table Top Toe Touch นะคะนายตัวขึ้นจังหวะแตะยกตัวขึ้นนิดนึงค่ะพยายามอย่าหลบจังหวะนี้นะยิ่งเคลื่อนไหวเยอะเราก็ยิ่งเบิร์นได้มากค่ะ Damn it's gonna be a long night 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 Woo. You know I have this one that one damn it's gonna be a long night ต่อไปเราจะทําท่า Jumping Jacks ค่ะที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วถ้าใครไม่พร้อมกระโดดทําท่า Step Jack เหมือนที่ผ่านมาได้ค่ะฟอร์มดีๆหลังตรงหน้าตรงนะคะหายใจเก่งๆเลยที่เรามักเตือนให้หายใจเก่งๆเพราะว่าบางทีเราออกกําลังกายไปเราจะลืมหายใจนะคะซึ่งเป็นอันตรายบางทีอาจจะทําให้เราหน้ามืดได้ช่วงที่ออกกําลังกายร่างกายเราต้องการออกซิเจนเยอะนะคะให้มีสติและหายใจตลอด with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's what i wanna fucking do because all these opinions and all these positions they come in, in millions they block your vision but no you can't listen that shit is all fiction because you hold the power พักหายใจแล้วเราจะต่อด้วย Jumping Squats นะคะเบิร์นให้ทั่วร่างรู้ว่าเหนื่อยนะคะเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันค่ะพยายามสควอตลงด้านหลังนะคะจะไม่กระโดดก็ได้นะทำตามท่าทางเลือกได้ถ้าไหวก็ไปให้สุดค่ะ Make them take พักสะบัดแขนสะบัดขากันหน่อยนะคะหายใจเยอะๆเราจะต่อด้วยไซลันช์นะคะพยายามโน้มไปด้านหลังลองดูตัวอย่างนะคะกางขาออกเยอะสลับซ้ายขวาไปเลยนะเหลืออีกแค่3ท่าง,ง่ายๆต่อจากท่านี้เท่านั้นนะคะ Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head never out. gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Or is you just gonna take that Or so will you fucking fight back พักขากันหน่อยเราจะต่อด้วย Oblix Crunch นะคะช้าเร็วเท่าที่ไหวได้เลยใครมีพลังเยอะต่อ Oblix Jacks ท่าทางเลือกของเราได้เลยนะคะเบิร์นให้สุดไปเลย ถ้าใครแอบคิดจะหยุดตอนนี้นะคะให้นึกเสมอว่าทำไมเราถึงเริ่มนะคะสู้ต่อกันอีกนิดนึงค่ะคราวนี้2ท่าสุดท้ายลงไปนะคะเราจะทำท่า up and down แผลงเริ่มด้วย high แ a ลงแล้วเราจะลงไปเป็น low แพลงสีจังหวะดูตามตัวอย่างนะคะ 2> 1 2 3สาม

เย k เราเดินทางมาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะซูเปอร์แมนค่ะนอนลงไปเราจะยกแขนกับขาขึ้นพร้อมกันนะคะขาขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าขาเรายกเฉียงออกนะเห็นไหมคะท่านี้เราจะได้ทั้งก้นแขนหลังเซ็กซี่เซ็กซี่เลยค่ะ เราจะจบกันแล้วนะคะใครมาถึงนี้ได้เราภูมิใจในตัวคุณมากๆนะคะทําบ้างหยุดบ้างช้าบ้างเร็วบ้างไม่เป็นไรเลยคะ่ะโอเคมากเดี๋ยวคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะคะเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงคนที่เขาต้องการด้วยนะและทําแล้วเป็นยังไงบ้างเราฝากฟีดแบ็กไว้ด้านล่างด้วยนะคะเรายังมีท่าออกกำลังกายโปรแกรมออกกําลังกายที่จะแชร์กับเพื่อนๆอ,อีกเยอะมากเลยนะคะติดตามกันได้ทุกสัปดาห์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย